อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน ดิฉันเด็กหญิงนุชให้ใส่มือซา และดิฉันซีตีนุชนาตาชาเจฮะ พบกับพวกเราสองคนในรายการ พรส Survey พรส Survey ในวันนี้จะพาท่านผู้ชมทุกท่านไป survey ในหัวข้อ What color do you like? ฟังช้าๆชัดๆ อีกรอบหนึ่งนะคะ What color do you like? ซึ่งแปลว่า คุณชอบสีอะไร ผลการ survey จะเป็นอย่างไรนั้นตามพวกหนูมาเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราได้มาอยู่หน้าห้องป .หนึ่ง แล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์ความเห็นของน้องๆกัน ตามมาเลยค่ะ What color do you like? I like blue. ผมชอบสีน้ำเงิน I like purple. ผมชอบสีม่วง I like red. ฉันชอบสีแดง I like pink. ฉันชอบสีชมพู I like orange. ฉันชอบสีส้ม I like blue. ฉันชอบสีน้ำเงิน I like green. ฉันชอบสีเขียว I like sky blue. ฉันชอบสีฟ้า ตอนนี้นะคะเราได้มาอยู่หน้าห้องป .สอง แล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์ความเห็นของน้องๆกัน ตามมาได้เลยค่ะ I like red. ฉันชอบสีแดง I like green. ฉันชอบสีเขียว I like yellow. ฉันชอบสีเหลือง I like purple. ฉันชอบสีม่วง I like sky blue. ฉันชอบสีฟ้า I like blue. ฉันชอบสีน้ำเงิน I like sky blue. ฉันชอบสีฟ้า I like green. ฉันชอบสีเขียว I like pink. ฉันชอบสีชมพู ตอนนี้นะคะการ survey ก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วค่ะ ซึ่งผลการ survey มีดังนี้ค่ะ
There are three students like green. มีนักเรียนสามคนชอบสีเขียวค่ะ There are three students like blue. มีนักเรียนสามคนชอบสีน้ำเงิน There are three students like sky blue. มีนักเรียนอยู่สามคนชอบสีฟ้า There are two students like orange. มีนักเรียนอยู่สองคนชอบสีส้ม There are two students like pink. มีนักเรียนอยู่สองคนชอบสีชมพู There are two students like red. มีนักเรียนอยู่สองคนชอบสีแดง There are two students like purple. มีนักเรียนสองคนชอบสีม่วง
And there is a student likes yellow.
และมีนักเรียนคนหนึ่งชอบสีเหลือง
สำหรับการ survey ในวันนี้ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ
สำหรับการ survey ในรอบถัดไป จะเป็นเรื่องอะไรนั้น ติดตามชมได้ตอนต่อไปค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ